สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกของวันนี้ค่ะ Manchester Evening News นะคะสื่อท้องถิ่นได้รายงานว่าบอร์ดบริหาร Manchester United ยังคงไว้วางใจรูเบนอโมริมให้ทำหน้าที่ต่อไปค่ะ ซึ่งปีศาจแดงพ่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-3วันอาทิตย์ทำให้บอสเจ๋งนะคะทำสถิติสุดห่วยชนะแค่ 8 ประตูจาก 31 เกมนะคะในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่มาทำทีมเมื่อพฤศจิกายนปีก่อนค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะคะแหล่งข่าวใกล้ชิดของกุนซือฝอยทองคนนี้เขาก็ยอมรับนะคะว่ามันไม่น่าเชื่อว่าตำแหน่งของเขายังไม่เป็นภัยคุกคามอย่างแท้จริงอะไรนะคะถึงแม้ว่าจะพ่ายในลีกไปแล้วถึง 16 นัดด้วยกัน ซึ่งอโมริมนะคะมีสัญญาจนถึง 2027 นะคะถึงแม้ว่าเขาจะได้รับความไว้วางใจจากบอร์ดผู้บริหารต่างๆ แต่บอร์ดรับพนันของอังกฤษก็ออกราคาว่าเขาจะเสี่ยงโดนไล่ออกอันดับ 2 ต่อจากแกรมพอตเตอร์นะคะกุนซือของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นเองค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะรอรี่ดีแลบนะคะพ่อเรียมดีแลบค่ะหอกพลังหนุ่มนะคะของเชลซีเขาได้เผยอาการเจ็บทำให้ลูกชายเขาเบื่อหน่ายค่ะจนหันไปฝึกมายากลแล้วก็ทำโจทย์คณิตศาสตร์ระหว่างพักฟื้นค่ะเจ้าตัวย้ายจากอิปวิชทาวน์นะคะร่วมทัพสิงห์บลูด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์แล้วก็ลงให้ทีมใหม่ไปทั้งหมด 9 นัดทุกถ้วยเจ็บแฮมสตริงต้องพักถึง 2 สัปดาห์นั่นเองค่ะ ลุยเอลิเก้กุนซือของปารีสแซงต์แชร์กแมงได้เปิดเผยว่าได้แรงบันดาลใจจากโค้ชรักบี้คือสาเหตุขึ้นอัฒจันทร์คุมทีมนะคะช่วงครึ่งแรกเกมลีกเอิงนะคะเปิดบ้านชนะลองไป2-0ค่ะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแบรดลีย์บาโคล่าค่ะยิงประตูในนาทีที่15แล้วก็51นะคะช่วยทีมแชมป์ยุโรปค่ะเก็บ12แต้มจาก4นัดแรกนำจ่าฝูงฝรั่งเศสนะคะแล้วก็การแข่งครึ่งแรกเอลิเก้เขาก็สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบอลขึ้นไปดูเกมบนอัฒจันทร์ที่ปาร์คเดอแปลงนะคะก่อนที่ครึ่งหลังถึงลงมายืนข้างสนามนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเจเรมี่โดกูค่ะปีกตัวจี๊ดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้โพสต์โซเชียลว่ากำลังเข้าพิธีล้างบาปของศาสนาคริสต์ค่ะหลังทำ2แอสซิสต์ช่วยทีมเปิดบ้านถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป3-0ค่ะโดกูใช้เวลา18นาทีนะคะลากหลบแนวรับไปเปิดให้กับฟิลโฟเดนโขกนำแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยจ่ายให้เออร์ลิงฮาลันด์นะคะกดอีก1ลูกนั่นเองค่ะ และข่าวสุดท้ายของนี้ค่ะโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะคะเขาได้ยอมรับว่าต้องปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมรุ่นใหม่โดยยกตัวอย่างไม่อาจใช้วิธีตะโกนหรือปลุกใจได้ต่อไปนะคะซึ่งเลวานดอฟสกี้ยังผลิตสกอร์อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งยิงไป2จ่าย1ช่วยทีมแข่งลาลิก้าเปิดลังถล่มบาเลเซียไปทั้งหมด6-0ค่ะภายในบาร์ซ่านะคะก็เต็มไปด้วยดาวรุ่งนำโดยลามินยามานนะคะเปาคูบาซี่ค่ะมาร์คคาซาโดแล้วก็เลวานดอฟสกี้ค่ะพบสื่อก็ได้ถูกถามถึงระยะห่างระหว่างวัยนะคะก็บอกว่ามันเป็นความท้าทายครั้งใหญ่นะคะแล้วก็เขาก็มาจากคนละยุคกับพวกเขาค่ะและเขาก็ต้องเรียนรู้ไม่ใช่เพื่อคิดเหมือนวัยรุ่นแต่เปลี่ยนวิธีมองด้านดีของพวกเขาให้มากที่สุดค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ค่ะวันนี้เนี่ยต้องไปก่อนค่ะ